おはようございます。私は Minnie and Mahamai Live from London です。
สวัสดีค่ะ นี่ Minnie กับ Mamahai Live from London ค่ะ
それ Easter のそれソンクラノ。
ก็ตอนนี้นะคะ Easter กำลังใกล้เข้ามาแล้วพร้อมๆกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่กำลังใกล้เข้ามาเหมือนกันทางประเทศไทยค่ะ
こするよ。それならエクロエクロのトンボロネよ。
ก็เทศกาล Easter ก็มีประวัติเอ่อมาจากการฟื้นคืนชีพของพระเยซูนะคะ ก็คือเหมือนไข่ก็เปรียบเสมือนหลุมศพที่ว่างเปล่าของพระเยซู เพราะว่าพระเยซูได้ลงมาเกิดแล้ว
おしけないよ。それフェスティバルのプリンティングプリンティングカラリンカラリンエクロ。
ก็ <coughs> ทางที่นี่ก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ เอ่อ โดยการนำไข่ก็มาระบายสีมาเพ้นท์มาตกแต่งด้วยความสวยงามต่างๆนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลตไข่ Easter ก็ขายกันทั่วไป เอ่อ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตลาดทั่วๆไปของที่นี่นะคะ
Ashkenaz so fista accident ekro at sokrandi watering watering.
ก็คล้ายๆกับที่บ้านเราเนาะ สงกรานต์ก็จะมีการสาดน้ำคลายร้อนกัน ส่วนที่นี่ก็จะเป็นการสาดไข่กันไป คล้ายๆกัน
Ashkenaz Skanio Sokrati sista bye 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 bye.
ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ทางประเทศไทยสนุกกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ แล้วก็คนที่อยู่ทางภูมิภาคนี้นะคะ ก็ขอสนุกกับเทศกาล Easter นะคะ สงกรานต์บ้านเราก็สนุกกว่า อยากกลับไปสาดน้ำก็ไม่ได้กลับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวสาดไข่เย็นๆกันไปเพลินๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Star.